แล้วค่ะศรีวิไลมาในชุดสีทองนะเหลืองทองค่ะ สวยงามมากสาวงาม นางรำจากตำบลศรีวิไลค่ะ ตำบลนี้รู้สึกจะอุดมสมบูรณ์นะคะดูแล้วมีแต่หุ่นตุปุน่ารักค่ะ <laughs> หุ่นตุปุน่ารัก อ๋อมีการถวายความเคารพด้วยค่ะ ดนตรีรอก่อนนะคะดนตรีรอก่อนค่ะ อันนี้คัดไซส์มาอย่างดีนะคะ ความสูงไม่เกิน155เซนติเมตรค่ะ น้ำหนักประมาณ55กิโลกรัมเป็น up 55 up พร้อมแล้วนะคะตำบลศรีวิไลปรบมือต้อนรับตำบลศรีวิไลอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เสียงแคนเป่าเคล้าพินผิวผ่านเสียงโหดแววดังขับขานกล่อมตำนานศิลานคร เกี่ยวใจไฟฝัน ฮักกันบ่มีทายถอนฮักแพงสุดแสนอันสอนศิลานครเรื่องราวยังมี สายทานลุ่มลำน้ำชีหล่อเลี้ยงชีวี ชาวเส ลภู เสลภูมิภูมิรุ่งเรืองภูมิประเทืองภูมิเมืองหิน ภูมิฟ้าภูมิแผ่นดิน ภูมิใจถิ่นภูมิพนา ภูมิยังภูมิลำชี ภูมิถิ่นที่ภูมิศิลา ภูมิธรรมภูมิปัญญาภักดีชาติศาสตร์ภูมิ เสลภูมิลุ่มน้ำใหญ่สุดกว้างไกลยันลำชี สืบสานประเพณีแผ่นดินธรรมนำสนอง ประวัติบันทึกไว้สุดยิ่งใหญ่ใจปรองดองโครงการด้านปกครองดวงจุมพลภักดีมา เก็บสวยอากรผ่านเห็นเกลื่อนข้างท้องทุ่งนาป่าใหญ่ใกล้ธาราดงตรงต้นบึงดอนมี ปี 2422โปรดเกล้าครองตั้งธานีเสลภูมินิคมบุรีหลวงจุมพลชนสุขสม ขึ้นตรงต่อกาฬสินธุ์ปกครองถิ่นคนนิยม เจ้าเมืองน้ำชื่นชม พระนิคมบริรักษ์เชิญชวนญาติมิตรมา บ้านเดินมารวมบ้านบาเสลภูมิที่พำนัก ขันแต่ใหญ่ไปสร้างหิน บ้านไผ่บ้านเชียงหวางร่วมบุญสร้างทางทำกิน อุดมทั่วแดนดิน สร้างเมืองมาพาสดใส ปี 2457 เมืองร้อยเอ็ดสุขอำไพ เสลภูมิขึ้นตรงไป จังหวัดใหญ่ไทยธารา เสลภูมิสุขสำราญร่วมสายทานภูมิพนา แผ่นดินธรรมนำชีวา ภูมิสมชื่อเรื่องลือนา กราบไหว้ปู่ทองมา มุ่งวัดป่าศักดารามธาตุพนมจำลองงาม วัดหนองเรือเอื้อชีวี ปู่มาเกจิอาจารย์นมัสการศิษย์มากมี กราบไหว้ใจเปรมปรีดีศาลหลักเมืองเรื่องลือชา บึงเกลือบึงดอนหนุนปูนปลาคูนท่องทาราภูเงินถิ่นมโนราสีทนอยู่คู่ต นาม ประเพณีแข่งเรือมาออกพรรษาแสนสำราญเดือนสามบุญคุณล้านสุดเลิศล้ำนำมงคล โอ้ยละนอ ฮาโอ ละนา ปี2457เมืองร้อยเอ็ดสุดอำไพ เสลภูมิขึ้นตรงไป จังหวัดใหญ่ไทยธารา เสลภูมิสุขสำราญร่วมสายทานภูมิพนาแผ่นดินธรรมนำชีวาภูมิสมชื่อเรื่องลือนามกราบไหว้ปู่ทองมามุ่งวัดป่าศักดารามธาตุพนมจำลองงามวัดหนองเรือเอื้อชีวี ปู่มาเกจิอาจารย์นมัสการศิษย์มากมีกราบไหว้ใจเปรมปรีดีศาลหลักเมืองเรื่องลือชาบึงเกลือบึงเดือนหนุนพูดปลาคูนท่องทาราภูเงินถิ่นมโนราสีทนอยู่คู่ตำนาน ประเพณีแข่งเรือมาออกพรรษาแสนสำราญเดือนสามบุญคุณล้านสุดเลิศล้ำนำมงคล โอ ละนา
ขอบคุณตำบลศรีวิไลค่ะ ตำบลนี้คัดไซส์มาจริงๆ ส่วนสูงไม่เกิน 155 เซนติเมตรค่ะ เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ยังงงๆกับจะเข้าประตูไหนดี